เทศบาลนครแม่สอดเปิดงานการแข่งขันวิชาการในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาประจำปี 2560 ค่ะ ที่วัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอดและวัดมณีไพรสนจัดงานการแข่งขันวิชาการในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาประจำปี 2560 โดยทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดการแข่งขันวิชาการและนายพิรมทองคุ้มผู้อำนวยการกองงานวิชาการเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานและมีพระครูประกาศบุญญากรเจ้าอาวาสวัดมณีไพรสนสภาวัฒนธรรมแม่สอดคณะศรัทธาวัดมณีไพรสนคณะครูและนักเรียนในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากเข้าร่วมกว่า 2,000 คน วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาคือวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมเทศนาหรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้และเป็นวันที่พระองค์ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรกโดยวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนาคือวันอาสาฬหบูชาสำหรับปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2560 ทางเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอดและศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดมณีไพรสนจัดงานการแข่งขันวิชาการในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2560 โดยมีการจัดกิจกรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญประกอบไปด้วยการแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะการแข่งขันประกวดร้องเพลงธรรมะการแข่งขันประกวดภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติการแข่งขันประกวดการจัดโต๊ะหมู่บูชาและการแข่งขันประกวดมารยาทไทยโดยใช้วัดมณีไพรสนเป็นสนามทำการแข่งขันโดยได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากส่วนราชการบริษัทห้างร้านและผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคเงินเป็นรางวัลแก่นักเรียนและค่าอาหารตลอดงานการแข่งขันในครั้งนี้
ให้ครูร้องเพลงจะได้แล้วซองนะ เทศบาลเรือนจำอำเภอ
ทีมละหนึ่งอ๋อทีมละหนูมันมีสองทีมโรงเรียนไหนมีสองทีมอีกทีมเอามารับก่อนอีกทีมยังไม่ได้รับไอ้ตัวเล็กนู่น
ทีมละมาทุกทีมมาทุกทีม
หมดแล้วไม่ทำไมหมดล่ะ เอาเดี๋ยวเอาโอเคมาหนูมา ได้มาแล้วถูกแล้วมาลูกมา มาลูก ก็ไก่เยอะหน่อย